หัวข้อความเป็นจริงคลาดเคลื่อน รถไฟฟ้าสายสีชมพูไม่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ชิ้นส่วนปริศนาลงรถเก๋ง วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายสมชายโชติจันทราภรณ์ผู้ทำงาน ในฐานะผู้ช่วยนักจัดการทั่วไป ที่เทศบาลนครธนบุรี ได้รับประสบการณ์ไม่คาดคิด เมื่อวัตถุปริศนาที่ไม่รู้จักตกลงมาที่รถเก๋งของเขาขณะที่เขากำลังขับลูกชายสองคนกลับบ้านหลังเลิกงานในช่วงบ่าย โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในย่านแยกไครนา วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจในการร้องเรียนต่อหน่วยงานเทศกิจผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เมื่อเรื่องร้องเรียนถูกตีพิมพ์บนเพจ เฟซบุ๊ก ของรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูเหมือนกับเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสายทางของรถไฟฟ้าทางบริษัทนอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัด ผู้รับผิดชอบโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้แจ้งว่าวัตถุปริศนาที่ตกลงมาไม่ใช่อุปกรณ์จากขบวนรถไฟฟ้าแต่เป็นชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์เท่านั้น ตามคำชี้แจงจากและการสอบสวนของหน่วยงานความปลอดภัย และเจ้าหน้าที่สถานีทั้งสองได้ยืนยันว่าวัตถุปริศนาที่ตกลงมาไม่ได้เกิดจากรถไฟฟ้าและผู้ร้องเรียนได้รับข้อเท็จจริงและเข้าใจเหตุการณ์อย่างชัดเจน โดยตอนนี้ชิ้นส่วนนั้นถูกนำกลับไปแล้ว เหตุการณ์นี้นำเสนอให้สังเกตว่าบางครั้งการเข้าใจผิดความเป็นจริงอาจทำให้เกิดความสับสนและความไม่สงบในสังคม ดังนั้นการตรวจสอบและสืบค้นข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญก่อนการสร้างความเข้าใจในเหตุการณ์ต่างๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสับสนและความไม่พอใจในสังคมได้